สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องปองป่าย FC ช่องเสี่ยบอยหมูสดนะครับเนาะโอ้เป็นอีหยังอันนี้นะ ป้าดเรามาดูร้านป้าคำใสเกิดอะไรขึ้นเนาะ โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะเกิดอะไรขึ้นเนาะ
วันนี้เป็นต้นไปขอให้มีโชคมีลาภขอให้หันซ้ายเงินมาหันขวาเงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้านขอให้เงินไหลนองทองไหลมาหนี้ไหลหนีเศรษฐีร้อยล้าน มือสองข้างจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองสี่ทิศสามทางเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยไร้กังวลให้เงินเข้าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจน อย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใคร ขอให้เฮงตลอดปีตลอดไป ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันให้เอาเงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าทุกวันทุกวัน ตลอดปีตลอดไป ครอบครัวของเจ้าขอให้อบอุ่นไปด้วยทรัพย์สินเงินทองและความรัก ตลอดปีตลอดไปวันที่ 16 ขอให้กดรหัสเทวดาให้ถูกต้อง ขอให้แบกเงินแสนเข้าบ้าน แบกเงินล้านเข้า กระเป๋าทุกวันทุกวันตลอดปีตลอดไป ขอให้มีโชคมีลาภขอให้เป็นเศรษฐีใหม่วันที่ 16 ตอนเย็นด้วยเถิด
เดี๋ยวถ้าหนูได้หนูจะมาอีก
สวัสดีครับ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  มาจากไหนเนาะนี่ครับนี่
กำแพงจ้ะ
ฮะ
แปลกใจว่ากำแพงเบาเล้านี่
ป้ากำแพงกับเราละ
60% 70%
ครับผม โอ้นี่ครับ มาไกลเลยนะครับเนาะโอ้โห
ไม่เป็นไรหรอกป้าใส่ก็ถูกแล้วก็แบ่งกันไป คือเพื่อนไม่ยอมเราก็ควักกระเป๋า
เออ
ขนุนนะ
แส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้แถมขนุนภาพ โอ้โห ดูร้านป้าคำใสวันนี้เนอะโอ้โหนี่นี่นี่กำแพงเพชรบ่ครับ มาจากกำแพงเพชรนะครับเนาะโอ้โห
พวกน้องนี่บ่นี่ดอกแต่นี่เป็น FC ตั้งแต่อยู่กกอก
บ่เป็น FC ตั้งแต่อยู่กกอก ครับผม
จะเอา
นี่
ถั่วดินให้นะ
ค่ะถั่วดินเอา
โอ้โหเดี๋ยววันนี้ FC ก็มาอุดหนุนร้านป้าคำใสเนาะมาจากกำแพงเพชรนะครับเนาะ เอาอีหยังอันนี้ ผมมาแต่เดือนไหนไม่เคยเห็นจักเทือ อะไรครับฮะ
ขายจนเหลือแต่
เอาเอาเป็นยังไง หลับปากคำใสคือขายแล้ว เออเอาใส่มาได้พอฟื้นเอาอัน
เดี๋ยวให้พ่อพื้นเอาใส่
กางเกงสีเขียวพร้อมด้วยแต่นี่ ขายอยู่บ่อนทางไงเนี่ยก็ได้เออเอาใส่
เออเอาพี่แน่ๆโอ้
เออโอ้ต้องมีเซ็นเซอร์ไว้ด้วยดิเนาะเออขายจนเกลี้ยงเลยจนเหลือแต่หุ่นนะครับเนาะเออ เหลือแต่อายุโมโตะ ครับผมอ่ะก็ บรรยากาศนะครับเนาะวันนี้อยู่ที่วังพ่อปู่ปาริจิตนาคราช FC มาจากกำแพงเพชรเนาะวันนี้ผมก็อยู่ที่ทุ่งนาลุงพลนะครับเนาะจะมาอุดหนุนกาแฟวันนี้นะจะมาอุดหนุนกาแฟครับ
คุณค่ะ
โอ้โห ป้าคำใสมีของฝากด้วยเนาะ
ได้มันฝาก
เป็น ของฝากจากป้าคำใสอะไรนะครับเนี่ย
ให้ชีวิตมีแต่แบบมันโชค
บักทั่วดิน
จ้ามันก็ดีก็
ดีเป็นถั่วดินค่ะ
เออถั่วดิน
ก็ ถามเฮียบอยสิว่าคนซื้อไปมี30-40เซนแต่ป้าคำใสไม่เคยแถม
ครับ
วันนี้นะป้าคำใสลดจาก500ลดลงมา
ได้ นี่เห็นไหม
โอ
250แล้วก็ลด
้
สองตัวนี้ 400นะคะ
ให้ลูกให้หลานปะ
ครับ
จ้า
เออคร
ไปัแล้วค่ะไปแล้วค่ะ
บครับผม ครับผมครับผมโอเคครับผม
เดี๋ยวจะไปต่อ บอค่ะขนุนก็มีคน เดี๋ยวยังไม่วางแผนกันคือวางแผนไปเป็นขั้นๆไป
นั่นค่ะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ
เราจะไม่ล่วงหน้า
ครับผมโอเคครับครับผมครับสวัสดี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 ครับ
เดี๋ยว ได้รางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวจะกลับมาเหมาอีกค่ะ
อันนี้เงินในหุ่นใช่ไหมคะ เดี๋ยวจะเอาไป
ค่ะค่ะค่ะเงินในหุ่น
ทำบุญเดี๋ยวจะมี ก็โทรมาหาเด้อเอาอะไรไหม
อ๋อมีหนูมี
มีแล้วเนาะ
ขอ FC
<laughs> โอเค
จ้ะ
วันที่15โทรมาหา
โอ้แม่มาต้องไปนี่หรอมันร้อน
ครับผมก็จะมาซื้อกาแฟอุดหนุน ลุงกับป้าเนาะTP Coffee TP Coffee เนาะ นี่มาถึงแล้วครับ ซื้อกาแฟ เอากาแฟ เป็นกล่องนะเอา3กล่อง
อ๋อ
เออใช่กาแฟกล่องเอา3กล่อง นี่ครับวันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดก็มาอุดหนุนผลิตภัณฑ์ของลุงกับป้าอยู่ที่วังพ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับเนาะ อุดหนุนกาแฟวันนี้3กล่องเลยนะครับเนาะนะครับเนาะก็ต้องขอขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะจากประเทศอเมริกานะครับเนาะคุณแม่เพชรสมรชัยพรนะครับเนาะคุณแม่เพชรสมรชัยพรนะครับเนาะให้ช่องเสี่ยบอยหมูสดเป็นสะพานบุญในครั้งนี้นะครับเนาะมาอุดหนุนกาแฟลุงกับป้าอยู่ที่วังพ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับเนาะ นี่กาแฟ TP Coffee TP Coffee นะครับเนาะ หอมมันกลิ่น ออกหอมๆนะครับเนาะกาแฟนี้ผมก็เคยชิมแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าอร่อยนะครับเนาะวันนี้ก็มาอุดหนุนกาแฟ3กล่องนะครับเนาะอยู่ที่ หน้าลุงพลหรือว่าวังปู่ปาริจิตนาคราชของเราทางบ้านจำปาดงนะครับเนาะ กาแฟนี้3กล่องก็จะเอา ไปมอบให้เจ้าอาวาสเนาะวัดบ้านจำปาดงนะครับเนาะนู่นนะครับเนาะ วัดดอนสวรรค์เนาะบ้านจำปาดงนะครับเนาะวันนี้ช่องเสี่ยบอยหมูสดก็จะเอากาแฟนี้ไปมอบให้วัดดอนสวรรค์บ้านจำปาดงนะครับเนาะก็คือเจ้าอาวาสเนาะวัดอยู่ที่วัดดอนสวรรค์นะครับเนาะ วัดที่ช่องเสี่ยบอยหมูสดไปถ่ายนะครับเนาะอยู่ที่วัดดอนนะครับนะกับผู้ใหญ่บ้านจำปาดงนะครับเนาะวัดนั่นแหละก็จะเอากาแฟนี้ไปมอบนะครับเนาะไปมอบให้กับเจ้าอาวาสวัดบ้านจำปาดงนะครับเนาะ วันนี้ก็มาอุดหนุนกาแฟนะครับทั้ง3กล่องนะครับเนาะ อุดหนุนลุงกับป้าเนาะกาแฟ TP Coffee TP Coffee เนาะกาแฟนี่แหละที่ช่องเสี่ยบอยหมูสดไปทำคอนเทนต์อยู่ที่บ้านจำปาดงกับผู้ใหญ่บ้านนะครับเนาะก็สนุกสนานนะครับเนาะ กาแฟตัวนี้แหละเดี๋ยวเป็นยังไงมายังไงก็จะมาอุดหนุนอีกนะครับเนาะกาแฟนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้แน่ๆอีกวันสองวันก็จะมาอุดหนุนอีกกาแฟนี้นะครับเนาะเป็นยังไงก็ฝาก FC ไว้ด้วยนะครับเนาะ ผลิตภัณฑ์ TP Coffee ลุงกับป้าอยู่ที่ หน้าลุงพลหรือว่าวังปู่ปริจิตรนาคราชของเรานะครับเนาะก็จะเอาป้ายเนาะป้ายไวนิลที่อยู่สี่แยกกุดคำเนาะนี่วันนี้ก็เอาป้ายมาด้วย ก็จะเอาไปให้ป้ายไวนิลเนาะที่อยู่สี่แยกกุดคำก็เอามามอบให้ลุง อ่ะนี่ครับป้าย เอามาให้แล้วนี่ ป้ายสี่แยกอันที่ป้ายงาน เมื่อกี้นี่นะ เพราะว่าไทยบ้านเพิ่นก็อยากได้อยู่ผมก็เลยบอกเอาให้ นี่ครับผมก็เอาป้ายมาให้เรียบร้อยแล้วครับเนาะอยู่ที่นาลุงพลป้ายนี้เนาะเอามามอบให้กับลุงแล้วนะครับเนาะลุงก็อยู่นี่แหละ โอ้เลข9นะครับนี่
เบอร์
9
เดียวหรือว่า
นั่นนะ
29 29หรือ9ตัวเดียว
119ครับ
อุ้ยทำไมอย่างนั้นนะ
1นะนี่
19 19ใช่ไหม
19 19
19
โอ้ย มาจากจังหวัดไหนครับเนี่ย
อุตรดิตถ์ค่ะ
อุตรดิตถ์โอ้ตั้งใจมาเลยเนาะครับเนาะ
ตั้งใจมาเลยค่ะ
โอ้ครับผม
ป้าตั้งใจมา
ก็
กดไลค์ให้ตลอด
ลูกหลานปู่ปาริจิตเนาะมาจากอุตรดิตถ์ครับผม
ค่ะตั้งใจจริงๆเจ้าค่ะ
ครับผมFC มาจากอุตรดิตถ์มาขอพรที่วังพ่อปู่ปาริจิตนาคราชนะครับเนาะ เมื่อกี้นี้ก็ได้19
ค่ะ
แล้วก็เขย่ารอบที่สองก็ได้19โอ้ถูกต้องแล้วเพราะว่า
ท่านพ่อพญาวิชัยดับ
19ครับ FC ครับ FC มาจากอุตรดิตถ์เนาะเขย่ารอบแรกก็ได้19แต่ว่าเขย่ารอบที่สองก็เป็น19เพราะว่ารอบแรกนี่เลขหนึ่งอีกอันหนึ่งมันจะไม่ค่อยชัดแต่ว่าผมก็บอกว่า19เนาะแล้วก็เขย่าอีกครั้งที่สองก็เป็น19ถือว่าโอเคแล้วแหละ ถืออาจจะเป็น เลขโชคแล้วล่ะ19ทั้งสองรอบเลย